ข้อที่7บอกว่าถ้าสมการนี้ อะไรเนี่ยยกกำลัง2 x กำลัง2บวก3แล้วก็วงเล็บกับ9x กำลัง2ลบ 9x บวก c มีค่าเท่ากับ0มีราก เป็นจำนวนจริงเพียง1ราก ค่าของ c จะอยู่ในช่วงใด มีรากเป็นจำนวนจริงเพียง1ราก ค่าของ c จะอยู่ในช่วงใด รากจำนวนจริงคืออะไร
เออ ต้อง เข้าใจก่อน
นี่กำลังจะถามเนี่ยว่ารากจำนวนจริงคืออะไร <laughs> รากจำนวนจริงคืออะไร
อืมคืออะไร
นั่นน่ะสิรากจำนวนจริงคืออะไร แล้วเห็นไหมว่าสมการนี้มันมีตัว c ด้วยนะ
อืมก็ใช่ใช่
มันมีตัว c ด้วย
ก็แต่ซีมันก็คือแทนตัวเลขธรรมดา
ใช่เป็นตัวเลขอะไรทั้งอย่างหนึ่ง ถูกไหมซึ่งเป็นตัวเลขที่เขาถามมาแหละว่า c เป็นเลขอะไรสมมุติว่าพี่ได้ c เป็นเลข1พี่ก็จะตอบข้อ a เพราะว่า1มันอยู่ระหว่าง0กับ2อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ เห็นไหม
อืม อืม ตัวนั้นอะไรวะ
อ๋อจอกระพริบจอกระพริบ เพราะนั้นเราต้องหาให้ได้กัน ว่ารากเพียงหนึ่งรากเนี่ย คืออะไร
อืม ค่ะ
โอเคหาไม่ได้ไม่เป็นไร นึกไม่ออกไม่เป็นไรเรามาดูสมการก่อนแล้วกันมาแกะที่สมการ จริงๆแล้วสมการเนี้ยมันบอกใบ้อยู่แล้วแหละที่ตัวสมการ การที่มันเป็น2วงเล็บ
อือฮึ
แล้วเท่ากับ0เนี่ย มีความหมายว่าไงฮะ
ก็แค่ ได้
ก็แปลว่าแก้ได้ใช่ป่ะแล้ววิธีแก้คือเราก็บอกว่าวงเล็บแรกเท่ากับ0ถูกป่ะวงเล็บหลังเท่ากับ
ได้ อืม อืม
0ถูกป่ะ เราลองดูนะ ถ้าเราให้วงเล็บแรกเท่ากับ0
อืม
x กำลัง2บวก3เท่ากับ0และใช่ไหมฮะและ 9x กำลัง2ลบ 9x บวก c เท่ากับ0เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะ
เนี่ย
เราจะพบว่า x กำลังสองเท่ากับลบ3ซึ่งไอเนี่ย ไม่ใช่จำนวนจริงไม่มีคำตอบ ที่เป็นจำนวนจริงถูกไหม
อืม
คือมันอาจจะมีคำตอบที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนใช่ป่ะ แต่ในโจทย์เนี้ยเขาเอาแค่ จำนวนจริงไหมตรงไหนที่บอกจำนวนจริงวะ มีรากที่เป็นคำตอบอ๋อที่เป็นจำนวนจริงโอเคโอเคเพราะนั้นอันแรกเนี่ยไม่เอา ถูกไหม อันแรกไม่เอา นะฮะ นี่มันเหลืออันหลัง มันเหลืออันหลังนี่ทำยังไงดี มันเหลืออันหลังทำไงดี
ก็ ติดสี่
ใช่ติด4การที่จะทำให้ไอเนี่ย วิธีปกติเวลาที่เราแก้สมการนี้เนี่ย เราจะทำก็คือแยกสองวงเล็บเหมือนกันถูกไหม ถูกไหม ใช่ไหมฮะวิธีปกติ แป๊บนะ อ่ะยังไงดี คือวิธีปกติเราต้องแยกสองวงเล็บใช่ไหมแล้วบอกเท่ากับศูนย์ถูกป่ะ บอกเท่ากับศูนย์ ทีนี้
อืม
ถ้ามันมีคำตอบเดียว แปลว่าไอ้สองวงเล็บนั้นน่ะเป็นอะไรครับ เป็นเหมือนกัน ถูกไหม
อืม
เป็นเหมือนกันเช่น อาจจะเป็น 3x ลบ2กับ 3x ลบ2ไง ถูกไหมถูกป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นกำลังสองสมบูรณ์น่ะ ใช่ไหม เป็นกำลังสองสมบูรณ์ นะครับ โอเคไหมฮะโอเคไหมฮะเป็นกำลังสองสมบูรณ์
อืม
งั้นพยายามจัดรูปให้ พจน์บนเป็นกำลังสองสมบูรณ์กันดีกว่า มา หน้ากำลังสองอ้าวได้เลยนี่หน้ากำลังสองก็คือ 3x ถูกไหมฮะหน้ากำลังสอง ลบ2หน้าหลังครับผม2หน้าก็คือ 3x แล้วก็หลังก็คือ c ถูกไหม แล้วก็บวกหลังกำลังสอง ก็คือ c ฮะ แปลว่าตรงนี้ต้องเป็นรูท c เนาะ ต้องเป็นรูท c อย่างนี้ปะ อย่างนี้ปะ
ไม่รู้
ไหม ก็คือพยายามทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไง หน้ากำลังสอง เนี่ยหน้ากำลังสอง ถูกไหม ลบสองหน้าหลังเนี่ยนี่ไง เขาหมายลบนะ สองหน้าหลัง ยัง เดี๋ยวนะเอาใหม่อันนี้พี่มั่วนี่ ลบสองหน้าหลังก็คือ สองโผล่มาก่อนเลยใช่ป่ะ หน้าก็คือ 3x ถูกป่ะ หลังก็คือ c ใช่ป่ะ ถูกไหมฮะนี่คือลบสองหน้าหลังป่ะ แล้วก็บวกหลังกำลังสอง อย่างนี้ป่ะ ต้องเป็นรูท c เนาะ ใช่ไหมอย่างนี้ป่ะ พยายามจัดรูปอะ หน้าหลังสองลบสองหน้าหลัง ลบสองหน้าและหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง ทีนี้พี่ก็พยายามจับคู่ว่าไอเนี่ยคือคู่นี้ ไอ้นี่คือคู่นี้ ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ เพราะนั้นพี่ก็จะได้แล้ว ว่า 9x เท่ากับ2คูณ 3x คูณรูท c x ตัด x ไป เพราะนั้น c ก็คือ9ส่วน6รูท c อ่ะ ก็คือ9ส่วน6นี้ไหม เพราะนั้น c เดียวก็เป็น9 9 81ก็คือ9คูณ9ส่วน6คูณ6นี่ไหมจับยกกำลังสองอะบนล่าง เดี๋ยวนะเรายกอย่างนี้ได้เหรอ <laughs> โคตรมั่วเลย9ส่วน6หารก่อนแล้วกันนะ เป็นเท่าไหร่3ส่วน2รูท c เท่ากับ3ส่วน2เพราะนั้น c ก็คือจับยกกำลังสองสองข้างใช่ป่ะ ก็คือ9ส่วน4ถูกไหมฮะ เพราะนั้น c ก็คือ9ส่วน4งงไหม งงไหม ไม่งงใช่ไหม คือพี่พยายามจัดรูปอะ
อืม
บรรทัดนี้คือจัด กำลังสองสมบูรณ์ ถูกไหมฮะเพราะโจทย์มันบอกว่ามีรากเดียวไอ้การที่มีรากเดียวแปลว่ามันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ แน่ๆ ถ้าการที่มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์แปลว่ามันต้องเขียนอยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองได้แน่ๆ โอเคไหม พอเขียนอยู่ในรูปนี้ได้แน่ๆพี่ก็ลองเขียนดูแล้วก็แมทคู่ไปคู่หลังอ่ะ c เท่ากับ root c ยกกำลังสองไม่ได้ช่วยอะไร ถูกป่ะ มันคือเท่ากันอยู่แล้วไม่ได้ช่วยอะไรที่ช่วยคือคู่ตรงกลาง ถูกไหมฮะซึ่งคู่ตรงกลางเขียนเป็นสมการได้อย่างนี้ใช่ไหม ก็คือ 9x เนี่ยเท่ากับ 2 หน้าหลังก็คือ2คูณ 3x แล้วก็หลังคือ root c พี่ก็แก้สมการเอา x ตัด x ทิ้งใช่ไหม พี่จะได้ root c เท่ากับ9ส่วน6หรือก็คือ3ส่วน2ถูกไหมฮะ ทีนี้จะทำให้ root c เป็น c เฉยๆก็จับยกกำลังสองสองข้าง เพราะนั้น3ส่วน2พี่ก็จะได้9ส่วน4จบไหม9ส่วน4มีค่าประมาณอยู่4 1 4 4 2 8ก็คือ2กว่า2กว่า เพราะนั้นคำตอบที่ได้คือ2กว่าฮะ2กว่าตอบข้อ B boy สีเขียวขึ้นจบโอเค งงไหมนะ
อืม
ทันไหม ได้ไหมสงสัยไหม ไปไหนละ เนี่ย สงสัยตรงไหนไหมงงตรงไหนไหม นะฮะ